สำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป แล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาดุยละพาพี่น้องมาจักตอกพี่น้องเอ้ย มาชมว่า มาดูกันว่าวิธีการจักตอกนั้นเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ แต่แววประมาณนี้ <laughs> วิธีการจักตอกนั้น อันดับแรกเราต้องตัดไม้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือวิธีการตัดไม้นะฮะ เราต้องใช้เลื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย คันเราใช้พร้า ย่านมันมีตรงหั้นนะ แล้วก็ไม้พางเนาะ ย่านมันแตะ เราก็ใช้เลื่อยเนาะ เลื่อยลันดาธรรมดาในเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปาดจอด จอด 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 สำหรับคลิปนี้วิธีการจักตอกนะ รอลุ้นรอชมเบิ่งว่าต่อไปตาดุยจักตอกแล้ว ตาดุยละเอาไปเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเฮาก็วัดได้พี่น้องเอ้ย ต้องวัดได้เพิ่นว่า วัดประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 10 ประมาณนี้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร 10 เพื่อที่จะทำตอกเนาะพี่น้องเนาะ จักตอกไปเฮ็ดหรือว่าซั่นเถาะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลุ้น เอ้ย ถอยว่าซั่น <laughs> ถ้าลุ้นถ้าเบิ่ง พอเฮาวัดได้ทีนะครับ ส่วนวัดได้ที 1 ที 2 ที 3 มันก็แล้วแต่เพิ่นหั้นนะ <laughs> เนาะ เอ้ย ว่าไปแล้วแน่ โอ้ เลย <laughs> ตัดไม้ก็สิมากลืนน้ำลายเด้อ โอ้ย ตาดุยนี่มันจะเป็นแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ แต่คลิปกินแล้วเนาะ <laughs> เอาไปเอามาแล้วตัดไม้ก็กลืนน้ำลายเสียบาด แต่โอ้ แม่นแนว บ่แม่นแนว หลังจากเฮาตัดได้แล้ว เฮาก็ต้อง เขาเรียกว่า อันเหลาข้อเนาะพี่น้อง นี่คือวิธีการเหลาข้อนะ <laughs> โอ้ยเนาะ อีตาดุยเอ้ย เพิ่นเหลามีเป็น เหลาข้อ จักตอกเขาก็เหลาข้อก่อนแล้วว่าเนาะ คันมีเหลาข้อ <laughs> เวลามันผ่ามันก็อันแตะซ้ายแตะขวาเนาะ เด้งซ้ายเด้งขวาเนาะพี่น้องเนาะ อันสำหรับผู้ฮู้จัก ผู้มีฮู้จักก็เลยเว้าปันฟังหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือวิธีการเหลาข้อเนาะ จากนั้นเฮาก็ไปตัดมาอีกพี่น้องเอ้ย ตัดมาจนกว่าเฮาละพอพู้นแหละ ตัดก็คือเก่าแหละ วิธีตัดก็คือเก่าแหละพี่น้อง เอาเลื่อยมาปาด <laughs> โอ้ยเนาะ อีตานี่จักเว้าไปเลย <laughs> เพ้อละมีฮู้จักเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าเพื่อความอันเว้าโน้โฮโมนนั่นแหละ เพื่อมันม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเว้าง่ายก็คือเพื่อไม่ให้มันเงียบ <laughs> พอได้กอกนะพี่น้อง <laughs> เนาะ พอได้กอก พอได้กอก นี่ๆๆ หลังจากนั้นเฮาก็วัด 2 เมตร 10 เอ้ย 2 เมตร 10 นั่นแหละเนาะ 2 เมตร 10 มาเว้าอยู่เมื่อกี้นี่แหละ หลงเลยได้พี่น้องเอ้ย 2 เมตร 10 คือเก่า แล้วก็ตัดเนาะพี่น้อง ประมาณสามท่อนนะ คิดว่าเนาะ สามท่อนจั่งละพอผลงานหรือว่าชิ้นงานชิ้นหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย สำหรับทางสังว่าซั่นเถาะเนาะ อันเฮ้อพี่น้องเดาซะก่อนว่า ละจักตอกไปเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง หลังจากเฮาตัดได้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เหลาข้อคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย เหลาข้อ วิธีการเหลาข้อก็คือเอาพร้ามาแล้วก็ลูบๆๆๆ ให้ข้อมันหลุดไปนะ <laughs> <laughs> โอ้ย <laughs> มาเกาะเสือหน้าผากมึงได้อีตานี่ จักเพิ่นเว้าเลย เพิ่นก็ฮู้จักแหละเนาะพี่น้อง ก็เว้าให้คนมีฮู้จัก ลางคนเพิ่นมีฮู้จักเอ็ดหรือว่านั่น เหลาตอก นั่นคือวิธีการเหลาค้อนะฮะ หลังจากหั้นเฮาก็ทำการผ่าแบ่งเลยพี่น้องเอ้ย ผ่าแบ่งนะฮะ ตึ๊บ นี่โตโป๊ะแล้ว โอ้ย พลังหยุดเพิ่นว่า <laughs> ฝ่ามือถืนแล้ว <laughs> ไปซื้อเทื่อเซนมาเสียเนาะ ตำมือเสียเนาะพี่น้องเอ้ย ระมัดระวังเลยพี่น้อง สำหรับผู้เพิ่นเอ็ดเป็นจังอันนั้นเนาะ ผู้แล้วเว้าปานเพิ่นเอ็ดเป็นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เว้าพอได้มีคลิปลงอะนะ <laughs> เนาะ คันเฮาบ่มีคลิปลง คันเฮามีคลิปลงเนาะ เฮามีคักไหน เฮาต้องมีคลิปลงคู่มื้อ เอาเป็นว่าเพิ่นละเบิ่งมีเบิ่งก็แล้วแต่หั้นนะ <laughs> ขอให้ผู้ข้ามีคลิปลง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เริ่ม อันเว้าง่ายเกี่ยวข้าวดอเนาะ เกี่ยวข้าวดอกินข้าวใหม่แล้วได้ นะ ต้องจักตอกได้ มีแม่นตอกมัดข้าวหั้นนะ <laughs> ตอกมัดเฟืองก็มีแม่นหั้นนะ <laughs> เฮ้อพี่น้องลุ้นเบิ่ง เฮ้อพี่น้องอันเดาไปในใจว่า เอ อีตาดุยลาวจักตอกเดี๋ยวลาวละจักไปเอ็ดเลยเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้อง นะ จากหั้นเฮาก็ทำการผ่าแบ่ง ผ่าแบ่งเนาะครับเนาะ ผ่าเป็นกีบ เว้าง่ายก็เว้าภาษาบ้านตาดุยก็เอ็ดเป็นกีบเป็นกีบไว้เนาะ ก่อนที่เฮาละทำการลาบ ทำการเหลา ทำการนั้น จักเอาอีกเทื่อหนึ่ง แต่เฮาก็ต้องผ่าให้มันเบิดซะก่อนนะ <laughs> ต้องผ่าให้มันเบิดที่เฮาตัดไปแหละ อันสามสี่ท่อนนั่นแหละเนาะพี่น้อง ผ่าให้หมดนะฮะ ถ้าผ่าไม่หมด มันก็จะไม่หมด แต้วประมาณนี้ <laughs> โอ้ย จักเพิ่นเว้าเลยเนาะพี่น้อง เว้าพอได้กอก พอเฮอพี่น้องได้โห ได้ยิ้มว่านะ เฮามาเบิ่งตาดุยแล้วพอได้ยิ้มนะ ฟังภาษาลาวเว้า เฮามีเฮาเจอเด้อ จักลาวเว้าภาษาเพิ่นเลยนะ หากพอได้ยิ้มอะนะ ภาษาผู้ไทยเด้พี่น้องเอ้ย ตาดุยเป็นคนผู้ไทยนะ บ่าวผู้ไทยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวผู้ไทย คนอำเภอเรณูเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เรณูนคร อยู่ตำบลท่าลาดพี่น้อง บ้านเกิดอยู่ตำบลโคกหินแห่พุ้นใด๋ แต่ว่ามาเว้าง่ายก็มาสู่เพิ่นอยู่พี้หั้นนะ <laughs> เว้าภาษาบ้านข้อยนะ มาสู่ มาสู่เนาะครับเนาะ มาสู่เพิ่นอยู่พี้ มาอยู่นำเพิ่นเนาะ มาอยู่นำเพิ่นอยู่ตำบลท่าลาดพุ้นเลย 20 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย หายังเว้าภาษาผู้ไทยจ่อยๆ ยังมีได้เว้าภาษาอื่นได้ <laughs> อันเว้าภาษาแนวอื่นก็เว้าเป็นอยู่ อันเว้าลาวเว้านั่นก็พอได้เว้าอยู่พี่น้องเนาะ ก็เว้าโนโฮมอนไปซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีไปแล้วเฮาก็เอ็ดคลิปลงไป อันนี้ก็คือวิธีการ จากหั้นเฮาก็ทำการผ่าบิ่งนะพี่น้องเอ้ย นั่น นี่คือการผ่า แน่หักซ้ำ โอ้ เนาะ หมายความงาม โอ้ มันเป็นกำแพงพี่น้องเอ้ย นั่น อะไรกำแพงตาดุยเพิ่นว่า <laughs> กำแพงก็คือมันเป็นไอ้หม่องอันมอดเฮาไปเจาะ แล้วมันไหมมันก็ละผุทางในหั้นนะพี่น้อง อธิบายให้พี่น้องฟังซะก่อน ลางเทื่อพี่น้องมีเฮาเจออะไรคือกำแพงพุ้นว่าเนาะ มันผุทางในแล้วมันก็มีสามารถที่จะจากต่อไปได้ ทางในมันเหลือแต่ติวบางๆ ว่ามีฮอดมิ่น มีฮอดเส้น นั่นแหละพี่น้อง ไหมมันเป็นกำแพง นั่น ภาษาผู้ไทยเลย กำแพงนะฮะ <laughs> มันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเฮาจักนะ มันละหักเลยพี่น้องเอ้ย ไม้มันหัก มันก็ละเอ็ด มันละใช้งานมิได้นะ อันนี้คือวิธีการผ่าติ้ว ผ่ามันเป็นดิ้ว แม่นผ่าติ้ว ผ่ามันเป็นดิ้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผ่าในนี้แหละ แล้วหั้นเฮาจั่งลาบ เฮาจั่งอันจักอีกรอบหนึ่ง เหือมันบาน แน่ เหือมัน <laughs> บาง โอ้ยเนาะ แต่ว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เหือมันบาง เพื่อที่จะอันทำการสานได้นะพี่น้อง นี่คือการลูบลาบนะฮะ ลูบลาบซะก่อนได้พี่น้องเอ้ย ซั้นมันบาดมือเฮาได้ คันเฮามีลูบ คันเฮามีลาบ อันเพิ่นนั่นแหละ คมๆ มันคมเด้พี่น้องเอ้ย ติ้วไม้ไผ่นะ ติ้วไม้พางแฮงคักพี่น้องเอ้ย คันเฮามีลาบมีลูบออกนะ บาดมือเฮา โอ้ย บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาต้องทำการเนาะ ทำการลูบลาบ เหลาทางใน เหลาทางนอก ลูบลาบเพื่อเรียบร้อยซะก่อน ก่อนที่เฮาละทำการอันจักเป็นดิ้วเนาะ จักเป็นดิ้วเป็นดิ้ว ก่อนที่เฮาละจักให้มันอ่อนลงอีกหั้นนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่คือวิธีการจักตอกนะฮะ <laughs> จักตอก จักตอกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ มิได้มีเพิ่มมากมายดอกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ดีมาจักตอกปันพี่น้องเบิ่ง และก็เฮอพี่น้องลุ้นไปว่าคลิปต่อไป ตาดุยละเอ็ดไปเลย ในตอกที่ตาดุยจักสาน จักขึ้นมานี้หั้นนะพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โยยาว ยาวเติบได้พี่น้องเอ้ย 9 นาทีกว่าพอได้ ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอ กำลังแรงเจอ ดุ่ยยูเซอร์ หรือว่ายูเซอร์สตูดิโอเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดในเลยกับผู้ข้ายังนำก้นนำกอยหาไปดอก อันนำก้นไปเบิ่งพี่น้อง พี่น้องผู้เลือกเฮามาก็ดีเนาะ <laughs> เฮามาก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะ ผู้ข้านำหาเนาะครับเนาะ คันมีคอมเมนต์แล้วนำหาได้พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นมีช่องบ่ และทำการเอ็ดช่องเป็นกิจจลักษณะบ่ หรือเอ็ดดิน หรือว่าเฮาเบิ่งแต่ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ตาดุยก็ขออนุญาตบาดคำ จบคลิปลงประมาณนี้เนาะพี่น้อง จบคลิปลงส่ำนี้ แต่ว่าก่อนจบก็ขอให้อ้ายชายหญิงคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมิได้ ความไข้มิมี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้หมานๆ จบลงด้วยบรรยากาศนั่งจักตอกนะฮะ พี่ๆ เพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม เอ้า ยังมีทันได้จบ เอ้า มีจบก็มีเป็นเพื่อดอก อันมันคลิปมัน 9 นาทีเนาะพี่น้องนะ เอาเบิ่งไปนำกันนี่แหละ เนี่ยการเบิ่งมันจบซะก่อนได้ หลังเทื่อเพิ่นนั่งแล่น <laughs> เนาะ จักตอกป๊อกนั่น นี่แหละ นี่แหละวิธีการจักตอกพี่น้องเอ้ย มีนี่บีเบอร์มากมายดอก เอ็ดคลิปพอได้มีคลิปลงหั้นนะ นี่ๆๆๆ รอบๆๆๆ ประมาณนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย คิดว่าฮอดได้ละ ฮอดแล้วบ่ ยัง โอ้ย จักตอกไปเรื่อยๆ คันยังมีฮอดก็ดี เอ้า พี่น้องก็เลยจอบเลย ถ้าแต่ตะกดนี่เด้อพี่น้องก็ดี <laughs> เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ส่ำนี้แหละ จบไม่จบก็ดี เอา บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ